สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์คลิป ที่ทางด้านของชัยชาแนล ยูทูบเบอร์ฝั่งนายชัยพล ออกมาพูดเป็นตัวแทนนายชัยพล ถึงประเด็นดราม่าที่ทางด้านของผู้ใหญ่ใจดีไม่สนับสนุน ตัดหางปล่อยวัด นายชัยพลและปู่ปาริจิต ทางด้านของชัยชาแนลก็ออกมาสาปแช่ง ด่าทอถึง FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่านี้ โดยชัยชาแนลได้มีการพูดโดยบอกว่า มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนตลอดมา มีการวางโครงการให้สารพัด ทุ่มเทจะช่วยองค์ปู่เป็นล้านล้าน แต่พอถึงเวลาเพียงแค่ช่องที่เขาเป็น FC อยู่นั้น เขาไม่ happy แค่นั้นเอง พวกท่านถ้าไม่ happy ก็อย่ามาหลอกลวงกันเลยครับ เวรกรรมมันจะกลับมาตามทัน ถ้าเล่นกับสิ่งที่ท่านพูด กับสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น สิ่งที่ลี้ลับ ไม่รู้ว่าท่านเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าท่านเชื่อในสิ่งปาฏิหาริย์ท่านเชื่อในสิ่งลี้ลับ ถ้าท่านเชื่อนะ ท่านก็จะสามารถสมปรารถนาในสิ่งนั้น แต่ถ้าท่านไม่เชื่อ ก็อย่าเข้ามาเถอะครับ ยิ่งคุณมาให้ความหวังเขาเท่าไหร่ แล้วคุณทิ้งเขาไว้อยู่กลางทาง ระวังความวิบัติมันจะเกิดขึ้น ตอนที่ท่าน คุยสดิบดี แต่พอถึงเวลาจริงๆ ท่านเทท่านทิ้ง มันเป็นสิ่งที่บอกได้คำเดียวว่า ไม่ happy กับสิ่งที่ท่านทำ เพราะสิ่งที่ท่านทำท่านไม่รู้จริงๆ ท่านไม่รู้รายละเอียดด้วยซ้ำไป สมมติว่าท่าน happy กับช่องผม ท่านก็โทรมาปุ๊บ ผมก็จะบอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างน่าสงสาร อย่างออดอ้อนออเซาะ แต่คุณจะรู้จริงๆกับผมไหมล่ะ แต่ตอนคุยโทรศัพท์ผมอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ลับหลังผมไม่ช่วยล่ะ ไม่ช่วยหรอกนะลุง ช่วยแล้วเหนื่อย งานก็เยอะ แดดก็ร้อน เห็นไหมล่ะ ก็ฝากท่านละครับ ถ้าคิดจะมาหลอก อย่ามาอีกเลยครับ มันเสียความรู้สึก แล้วพวกเราก็ไม่ได้หวัง พวกเรามีเท้า พวกเรามีมือ สองเท้าสองมือ ของพวกเรานี่แหละครับ จะสร้างองค์ปู่ จะสร้างโคกหนองนาขึ้นมาให้ดู จากประเด็นนี้นั้นป้าบัวหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความ โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า พวยเถิกออกมาโวยวายว่ามุนีสวดมนต์สาปแช่งตน ไม่รู้ว่าได้ฟังได้ดูคลิปเอง หรืออีรอบเดิม FC ไลน์บอก FC คนไหนจ่ายหนักก็จะน่าเชื่อถือมากแบบที่เคยเชื่อถือ FC และวงแหวนแบบเจ้าปู่ลาเตมุนีจนต้องเสียทนายที่ดีที่สุดคนหนึ่งไปแล้ว แต่นี่ชัยชาแนลออกมาแช่ง FC ชัดแจ้งพอเขาไม่ให้เงินตามที่เคยบอก เขาให้โดยเสน่หาดังนั้นจะให้จะงด ย่อมเป็นไปตามเสน่หาของเขา แต่ไลค์ไม่ว่า FC แต่ให้ชัยชาแนลพูดแทน FC เขามีสิทธิ์เปลี่ยนใจไหมถ้าเห็นว่าชัยพลสมพรไม่เป็นอย่างที่คิด หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สภาพเหมือนคนเมาอะไรสักอย่าง มีสองมือสองเท้า ถ้าไม่ได้มี FC หรือผู้ใหญ่ใจดีช่วยมีหรือปาปิกามันจะเป็นตัว อ้าวก็เขาตาสว่างแล้วเขาผิดด้วยหรือเขารู้ผิดชอบชั่วดีแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ช่วยเหลือมีอะไรไปล่ะ ขอทานเขาเขาไม่ให้ก็ยังมาแช่งเขาอีก ถึงขนาดแช่ง FC เลยหรือมันเป็นสิทธิ์เขาไหมมึงจะโหยหาอะไรขนาดนั้น เวลาเขาให้เขาว่าดีแต่พอไม่ได้ก็มานั่งด่าเขา อีพวก FC ควายดูไว้เด้ออีกหน่อยก็ถึงคิวพวกแกทำไมสนับสนุนจำเลย พวกเขาหวังไว้มากค่ะพ่อเขาไม่ให้ก็โมโหจัด เป็นมือขวาแล้วหรือแนะนำอย่าปลูกจำปงจำปานะปลูกกัญชากัญชงเพราะว่าเบาหน้ามันให้เมาน้ำลายมาน่ะ งั้นพวกแกไม่ต้องไลฟ์เอายอดและไม่ต้องทำงานครอบครัวพวกแกจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะลองดูนะจะเห็นผลทันตาเลย FC พวยเถอก็ควรตาสว่างได้แล้ว เพราะสองผัวเมียคู่นี้ทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านเมืองบ้างถ้าอยากทำบุญก็มีที่คนเขายากไร้มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือสังคมมากมายก็สามารถเข้าบริจาคได้จะได้บุญที่บริสุทธิ์กว่าเยอะ เงินเขาเขาพอใจจะให้หรือไม่ให้กับใคร แกจะมาร้องเร่แห่กระเซิงทำไม คนมีศีลมีธรรมพากันนุ่งขาวห่มขาวแต่จิตใจไม่ได้ขาวตามเนื้อผ้าเลยแช่งเขาก็เข้าตัวเองเหรอวะ แม่แม่จ๋าทั้งหลายเงินของแม่แม่จะบริจาคทางไหนก็ได้ทั้งประเทศมีให้ทำบุญเยอะแยะเลยค่ะ หวังเงินฟรีเป็นล้านๆเนาะพวกเปรตสัมภเวสีขอทานแดก เวรกรรมตามทันไหมล่ะตามทันพวกสูแล้วนะหน้าดำคำเครียดโดนเทโดนทิ้ง FC หาย พูดยังกับว่าเขาหลอกตัวเองเลยนะ ตะกะป่วยอีกแล้ว หวังเงินฟรีไม่ได้ดังใจก็ออกมาสาปแช่งเขา เงินหมดแล้วจิตก็เลยต้องติดในคอกกันอีกนาน มุดหีปล่อยของใส่ผวยต่างคนต่างเล่นของ สวยแล้วผวย พอเขารู้อะไรที่เลวๆแล้วเขาถอนตัวก็แช่งชักหักกระดูกเขาเลยปากก็บอกว่าไม่ได้หวังแต่ดูสีหน้าแล้วก็ฮ่าฮ่าแสดงว่า FC คนนี้เลิกเป็นควายแล้ว น่าคิดผู้ใหญ่ใจดีวางโครงการสร้างองค์ปู่บนพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่ที่มีการจับจองครอบครองโดยมิชอบณบ้านกกอกต้องตรวจสอบผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นว่ามีที่ดินทำกินกี่ร้อยไร่แล้วทำไมไม่สนับสนุนกันต่อสร้างบนที่ดินที่มีโฉนดทำไมหยุดสนับสนุนเฉยๆ ดูแล้วสมเพชอ่ะไปทำงานทำมาหากินดีๆมีแขนมีขามีสมองใช้ไป คนที่บริจาคได้น่ะเขาทำงานนะไม่ได้นั่งขอทานไปวันๆอยากได้เงินทำงานจ้าอย่าคิดติดนิสัยขอ ว่าพวกตัวเองล่ะหลอกลวงกรรมกำลังตามทันอยู่นี่ไง ตอนเขาให้ก็ว่าดีพอเขาไม่ให้ก็มาแช่งมาว่าเขา FC ที่เหลืออยู่พิจารณากันดีๆมองให้ออกบ้างว่าสันดอนมันเป็นยังไงถอนตัวเหอะคนแบบนี้พวกนี้ไม่น่าจะมีการสนับสนุนหรอกนะ ทำบุญกับหมากับแมวจรจัดยังดียังได้บุญกว่า ภาคสี่ดูหน้าดูตาเหมือนอมทุกข์เอ๊ะหรือโดนของ